ที่เคารพ
กับผมนายธนกร อุ่นใจครับ
ผมนายขุมทรัพย์แสงบุรีครับ
กับผมนายเรวัฒน์กัญจาครับ
กับผมนายอภิบาลบุญรอดครับ
กับผมนายบุญธรรมครับ
ผมนายครับ กับผมนายนัทนันท์บัวขาวครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอแผนภูมิรูปภาพครับ
แผนภูมิรูปภาพนะครับ เป็นแผนภูมิที่ใช้แทนจำนวนสิ่งต่างๆ สรุปได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง รูปที่ใช้แทนสิ่งของชนิดเดียวกัน ต้องเป็นรูปภาพที่เหมือนกันและมีขนาดเท่ากัน สอง การวางรูปของแผนภูมิรูปภาพอาจวางแบบแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้ สาม การอ่านแผนภูมิรูปภาพสิ่งแรกที่ต้องสังเกต คือข้อกำหนดในแผนภูมิรูปภาพและแทนจำนวนสิ่งของเท่าใด หมายเหตุนะครับ การกำหนดหนึ่งรูปแทนจำนวนสิ่งของ มากๆ จะทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนในการอ่านแผนภูมิรูปภาพได้มากนะครับ ตัวอย่างโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ แผนภูมิรูปภาพแสดงการขายไวน์ของบริษัทแห่งหนึ่ง
ครับ หนึ่งขวด หนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งร้อยครับ วันจันทร์ครับวันจันทร์มีเจ็ดขวดครับซึ่งหมายถึงเจ็ดร้อยครับ และวันอังคารสามขวดครึ่งครับ ไม่ได้ไม่ได้ขายได้ครึ่งขวดนะครับแต่ว่าครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยครับ วันพุธ เจ็ดขวดเหมือนกันครับวันพฤหัสสามขวดครับ วันศุกร์ครึ่งมากที่สุดครับเก้าขวดครับ วันเสาร์เจ็ดขวดเหมือนกันครับและวันอาทิตย์สี่ขวดครึ่งครับ
จากแผนภูมิรูปภาพจงตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อหนึ่งบริษัทแห่งนี้ขายส่งไวน์ในเวลาหนึ่งสัปดาห์เป็นจำนวนเท่าไหร่ ตอบ สี่พันหนึ่งร้อย ขวดครับ
ข้อที่สองวันที่ส่งไวน์ได้มากที่สุดคือวันใดและส่งเป็นจำนวนกี่ขวดตอบวันศุกร์จำนวนเก้าร้อยขวด
ข้อที่สามวันที่ส่งไวน์ได้น้อยที่สุดคือวันใดและส่งเป็นจำนวนกี่ขวดตอบวันพฤหัสครับจำนวนสามร้อยขวด
ข้อที่สี่วันที่ส่งไวน์ได้มากที่สุดมากกว่าวันที่ส่งได้น้อยที่สุดกี่ขวดตอบร้อยขวด ข้อที่ห้าวันเสาร์อาทิตย์ส่งไวน์มากกว่าวันจันทร์วันศุกร์กี่ขวดตอบหนึ่งพันแปดร้อยขวดครับ
รุ่งของครับผมขอจับเอ๊ะขอจบการนำเสนอไว้เท่านี้
ขอบคุณครับ